สุขสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนมาแล้วจ้า มาเบิ่ง เก็บหมักสาลีกันเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กับ คุณเจ้เพิ่นมาพี่น้องเอ้ยมาเมาหมักสาลีมัน ไปเบิ่ง เก็บกันละ สาลีกับบ่หลาย โอ้ข้างสวน โอ้ หมักน้อยหมักเน่ก็เก็บไปเลย
เฮ้ยกับป้าไว้เฮ้ย
ฮะ
ขนาดตัวเล่ม
บ่หมักน้อยก็คือเก็บให้
มักน้อยกับมันแก่ไหน
ผู้เอาเขาเต็มใจเอาอยู่บ่
กันเดือไว้จี้เนี่ยนะเฮ้ย
<laughs>
น้อยไปว่าอีกระเทยเถ่ามันหมักน้อยมันก็ไปจนเบิด
เขาปิดให้กระเทยเถ่าเอาหมักน้อยๆหมักใหญ่เขาเสื่องไว้ บัดเอาไข่กระสอบเบิ่งออกมา อายุอันเนี้ยอยู่ ห้องห้องยาเต็มตาเลย
บ่เลย มันมีในวะของเรา
หนูกินหนูหนูกินมัน หนูหนูเห็ดมัน ไอ้พวกหนูใหญ่ เป็นอะไรได้จากสอบแล้วได้ทึนแล้วบ่
แขวเหี้ยแขวแมงกับ
บ่ได้ครับ
ไปต้มขายค่ะ
มันมีเลยเฮ้ย
ฮะ
มันมีแหละ
แกงสิบปอ
น้อยๆก็มีในบ่เบิ่งเบิ่งดู
ย
เฮ้ยในน้อยก็มีในเลย
น้อยๆเอาเบิ่งเบิ่ง โอ้โหมีในเด้อพี่น้องเอ้ย
น้อยก็ก็ใครอยู่คำแบบมันเต็มมาได้เฮ้ย
อืม
เออน้อยบ่ได้แม่นแขวห่างคือว่าแล้ว
แต่ว่า น้อยถ้าแค่ห้างก็ห้วย
เจ้าของเพิ่นก็แขวหลายอยู่
อืมวอลาอยู่ได้เสียง
ว่าหลายอยู่บ่
หูไปดีกว่า
มาเบิ่ง
น้อยอยู่มันนอกมัน
แน่หนูกินเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งหนูกินก่อน หนูเฮ็ดเหี้ยนเอาซอย
เฮ้ยมึงเห็นที่หนูกินเฮ้ยบอล มาเบิ่งในหนูกินนะ
<laughs> มันกินเมื่อละสองพักสามพักมันคือกินหลายแท้ปะ
มาเบิ่งแน่น่ะ
หนู
หนู
หนูแพงหนูใหญ่น่ะได้กินนะเบิ่งได้ มาเบิ่งมันกินคาต้น
คือบ่ใส่แห้วเฮ้ย
นั่นน่ะเด้น่ะ
นี่หาเซียนเขามาปราบเขาอยู่
ใช่มันก็บ่ได้มันเลย
หลัก มาเหมือนมันยำ พี่ทั้งพี่บ่ทันได้เก็บทั้งนี้เขาเก็บแล้วแล้ว
หมักน้อยก็เอาไปเฮ็ดหวานกิน
เออคัดคัดหมักน้อยมัน ผู้พายอันนี้ที่มันเสียนะ เนื้อที่ห้าเมตรเรียบให้หน้าเนาะพี่น้อง
ตัวมันก็นักแก้ให้บอกแล้วจ้ะ บอแบบโตมันห้ากันเริ่มแก้เด้
หญ้าพี่น้องหญ้าหญ้าหญ้ามันบ่แม่นเขาเนี่ยมันหญ้า โอ้ยังหลายเติบแล้วว่าจะเบิดทั้งนี้บ่ทันได้เก็บซ้ำ ทั้งนี้ยังหลายยังหลายทั้งนี้นะ มักสลีพี่น้องปลูกเสริม ก็ พอได้กินอยู่ สลีแซ่บๆ
โทษน้ำนี่มันได้ฝนได้น้ำมันจะเต็มได้
ได้สอบหนึงแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งโอ้นี่ <laughs> น้อยๆนั่นก็มีนายเต็มเลยพี่น้อง เทระพลมาซะพลเนาะนี่ ตอนนี้ลองปอกเบิ่งอันตัวน้อยมันก็มีในอยู่ ก็บ่ได้ยิงแขวก็ธรรมดาอยู่ ก็สิยังได้อยู่ประมาณสองสอบสามสอบเนาะ ปกติ ถ้าตอนแล้วเขาใหม่ๆตัวนี้สิอยู่ในประมาณ ห้าร้อยบาทได้พี่น้องตอนนี้ ตอนถ้าแล้วเขาใหม่ๆตอนมักสลีอึดๆเนาะแต่ตอนนี้ก็ถึกละ มือนี่ก็เหลือสอบละเท่าไรสามร้อยเส้นหาเนาะ ปกติตลาดต้องการอยู่แต่ว่า มันบ่พอหลายพี่น้อง นี่ ยังหักกันอยู่ทางนั้น เจอำลาเพิ่นมาย่อง เพิ่นมาเมา เพิ่นสิไปแจกพี่น้องบ่หรือว่า สิไปให้ เอฟ ซี เพิ่นบ่จักแหละ
เต็มเช่าคือบ่เว้า
มักสลีหลาย
กูบ่ฮู้คือกัน
มันก็ค่ำแต่
ตัวงาม
โอ้ยมันสิข้ามยามอื่นมึงจะหายอีปอบมึง
ว่านี่นะ ขายแม่ก็จะคือบูตัวตัวน่ะ
มื้อนี้ ฮะ
เออมึงเอาไปขายใส่ตัวนั้นนะ
ใส่ตัวนั้นนะ
มันต้มนะ
เออก็ได้
เที่ยงกันไปขายแล้วบัดนี้ไผก็จะขายดี
เอาให้กันนับสองเอามึงสิไปตัดยังมวย
ไฮไลท์ของงาน ยังบ่ทันได้ใส่เกลือใส่เกลืออยู่บ่ต้มนี่
บ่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 
ว่าถึงแต่กูขายของนะบริยากเลยสิ
เออกูเชื่ออยู่มึงที่ของมึง
เห็นผู้นั้นผู้นี้ลอกไปสามบาทสี่บาทก็ยังบ่เบิดอ่ะโอ้
คันเขาบ่ซื้อกอดคอเขาให้เขาซื้อหรือบ่
เขาย่านมึง
ยาก
เขาย่านมึงเฮ้ย
กูนะกูเว้าจนเขาซื้อผู้แหละ
เฮ้ยเหีย เสื้อมึงอยู่เขาย่านมึงกับโคตร
ต้มน้ำ
ถ้าดูซื้อกับมึงสิขาเขา อันนี้หมู่บ่ซื้อแล้วเขาก็ไปเลยหัวโตนะบ่ซื้อบ่ได้ต้องซื้อเขาก็ซื้อแหละ
ใช่เลยข่มขืนเอา
อืม
เขาเว้าอ้อยอยู่หั่นแหล้ว
อ่ะคลิปนี้เดี๋ยวอำลาพาจากเลยพี่น้อง ความธรรมศาสตร์เขียวๆยามแรง เจเพิ่นมาเมามักสลีไป เป็นเงินอยู่ เท่าใด เจ็ดไปร้อยบาทพี่น้อง <laughs> ก็จะว่าสวนนี่สิได้ประมาณพันกว่าๆเนาะอ่ะยามันพี่น้องประสบการณ์ ได้กินน้ำนี่แหละ ตอนนี้ต้มพี่น้อง กำลังขึ้นไอายตวดตวด สลีต้มสายน้ำผึ้งเนาะแซ่บๆอ่ะพบกันคลิปใหม่พี่น้องคลิปนี้บ๊ายบาย